เดี๋ยวแม่สวัสดีค่ะอันนี้เรากำลังจะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อนนะคะ อันนี้เป็นคลิปสั้นๆเนาะไปฟังเลยวะปิดเสียซะแม่ บักมีกบักควายเพื่อน เพื่อน
Happy birthday to you
Happy birthday to you มาเบิ่งเค้กเนี่ย
Birthday to
Happy birthday โอ้ตาย to you โอ้แต่ดิตน
Birthday Happy birthday to you Happy birthday to
ยางมาแม่
โอ
you
้
เอ
ซ้ำนี่ก็สำคัญแล้วล่ะเพื่อนโชคดี
อเออ
เอาแบบดีใจกับน้องลงเนี่ยเราอุตส่าห์
มีความสุขเด้ อแล้วมึงน้ำสู่คนเด้อ
เอ
เกิด
ทุกคนอยู่นี่เด้อ
เอา
อทุกคนเค้กแบบ
มึงทุกคนกับ
ทุกคนอยู่ในวงล่ะ
ให้ประเดจ้า
ไผ่เดี๋ยวนี้ลูก
ขอบคุณคร
มึงกับัไผ่
บ
อ่าเพื่อนนะ
เดี๋ยวนี้ลูก
มีความสุขหลายเนาะสู
ยิ้ วอ่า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 
ถ่ายคลิปบ่นี่
อืม
แม่น่าเออถ่ายคลิป
แม่น
ขอบคุณครับผม
มึงกับ
เอาเพื่อนนี่
ไอ้มีกีตาร์ Channel เด้อครับ ขอขอบคุณแม่น่าอีกิบ
เฮ้ย
น้องกีฟน้องน้องซะ
เอาไป
น้อง
น้องซะ
บอเชี่ยวกันรุ่น
เออ
เพื่อน
เดียวกัน
เชียวเชียวเชียวกีฟ
เพื่อนกัน
แม่นเพื่อนกัน
เชียวกีฟ
เพื่อนกันได้นี่เพื่อนได้นี่เอออะเอาไปสามร้อยเพื่อน
เพื่อนกิบเด้อ ขอบคุณ ถึง
Happy birthday
มัน มันสิบ่หลายหรอกครับ แต่ว่ามัน
ด้วยความ
คือผม
แมน
ซื้อมันว่าหมู่กัน
บ่เคยมีไผครับ แม่นหมู่กัน
เออเพื่อนกัน
หายหายเด้
มันบ่เคยมีไผนะครับ
เออไปไปไป
อ
โอ้
ไปนางกินต่อพี่ไก่นี่ก็ให้มันเด้จำได้บอก
แม่น
ว่าวดัง
ไก่นี่พักเอาถือเอาที่ละมึงอ่ะ
แม่น
ปีกายนี่กับกิบสองคนพากันย่างสองกิโล
เออพักกันยาง
ไปซอกหาร้านเค้ก
ครับ
ไปซื้อเค้กให้มันนี่หลี
อยู่อยู่อั่นพอดีมีงานอยู่อั่นกรุงเทพ
อ๋อ
อยู่แถวเทเวศเนาะ
แม่น
แถวเทเวศ
ย่างสอง
ก็เป็นเพื่อนกันดีๆใช่ไหมเพื่อนกันจริงๆเลย
เพื่อนกันดีๆเพื่อนกันจริง
เพื่อน
ๆ รุ่นเดียวกันเลย
หมู่กันนะเจ้ามือแรกฮะ
หมู่กันตั้งแต่มือแรกเลย
ฮะให้บ่เนี่ยไปจูดใส่
เดี๋ยว
ย่างสอง
ห้าม
น้ำ
กิโลปีกายนี่ย่างสอง
ให้
เค้กแบบตาหัก
กิโลอีหลี มันแถว
เค้กแบบ
อืม
นั้นมันอืม
ตาหักดันมืนมึงสิบ่อยู่กูรู้
เออ
มันบ่
กูอยู่
นี่แหละกะ
เอาเหรอ
หักแพง
เมื่อเมื่อ
เออ
แบ่งปัน
กูอยู่
จังกินต่อกินเป็นฉลองต่อ
กันไม่บ่แม่นว่าสิอิหยังกะซังเนาะแม่เนาะ
แมนแพงกันแพงกันครับ
อืม
ผมดูแลกันไปครับ
อันนี้ที่บอกบอกกันยังสิก็คือแบบเป็นหมู่กันเด้หมู่สนิทกันเลยแบบ
เป็นหมู่กันครับแมนรุ่นรุ่นเดียวกันเลยครับเป็นมือแรกพศเดียวกันเลย
เออเนาะอายเนาะเอ้ยเนี่ยอ้าย
อ้ายอ้าย
แมนครับก็ขอขอบคุณเด้อครับขอขอบคุณเพื่อน
อาจจะมีกูมีมึงเนี่ยก็สั่งเนาะ อืมเออเออเพื่อนเออ
ซึ่งกูมีหมู่หลายก็จริงแต่กูบ่เคยพอแนวนี้
เออเออเออ เออเออเออ
กูไม่ได้อยู่นี่
อืม
ก็มีแต่หมู่ผู้ชายว่าแม่นบ่
แมน
เออสิละมึงผู้หญิงเขาก็
แมนครับ
ก็ที่เขาใส่ใจก็ยังว่ามึงจักมึงเกิดมึงอ่ะ
บ่แมนแมนครับ อีกีมันมันมันใส่ใจผมอีหลีครับ
เออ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 
คือถึงว่าปีแรกผมมาอยู่ปีวังหันเนาะคือปีแรกกู
มึงมาเมื่อแรกอะมึงเป็นหมู่กับกูเลย
ก็ซึ้งเด้อว่ะ
แมน คือว่าปีแรกเนาะ
นั่งอยู่เนี่ยเออ
ปีแรกมึง
เป็นหมู่กันด้วยสาเหตุญ้อนหยังญ้อน
คือเอากูบ่ฮู้เด้มึงฮู้บ่
ฮะ
เออ
ว่าจังได
พี่น้องฮู้บ่ครับ ผมมาอยู่ปีแรก ผมบ่คิดว่าสิมีแนวนี้เลย
อืมอืม
อืม
มันผู้แรกกับแม่นา
เออ
อืม
กับผมอันอีกอย่างหนึ่งผมก็บ่ฮู้ดอกว่าไผออกเงินออกหยังซอย
อืมอืมเอาเงิน
อืม
แต่ว่าคือสองคนนี่ล่ะแม่น
บ่เกี่ยวอ่ะนี่แหละเออ กับหัวหน้าก็ไปเด้มื้อนั้นหัวหน้าก็เซอร์ไพรส์เด้บ่แม่น
บ่ แม่น
แม่ยุ้ย
เขาเห็นแต่
ครับผม
พร้อม
ความรู้สึกแหละ
โอ
เขาใส่ใจไหม
้
เออ
ใส่ใจทั้งสองคน
แม่นครับ
ใส่ใจ
ผม
เลยก็
เพื่อนกัน
นึกถึงความใส่ใจเลยผมแบบบ่
ดี
มันทักมาแตะกี้มันทักมากิบกูว่า
เคยพ้อแนวนี้ครับ
กูอยากไปอยู่วงจุดๆๆว่ะมักสไตล์นั่นสินะมึงจำได้บ่
แม่น
อ่าอ่า
อาจจะมีกูมีมึงเนี่ยพอเป็นหมู่กันเนาะพี่น้องเนาะเออ
ผมบอกซะจากใจผม
อ่ะ
ผม
อืม
แนวทางนี่ แนวทางหมอลำมันบ่แม่นแนวทางผม
เออเออ
แต่ว่าผมอยากไปอยู่นั่น
อืม
ผมบ่ยอมปรึกษาไผเลยนักดนตรี
อืม
ส่วนน้อยแรงครับ ผมปรึกษาแต่เว้าตรงๆก็คือไอ้บิวมือกลองครับเป็นคน
เออเออ
บอกว่าตรงนั้นก็คืออยากระบายความรู้สึกในเจ้าของอย่าคิดบ่แม่นว่าเรื่องอื่นเรื่องนี้เอาศึกษา
ที่ผม แม่นครับ บาดนี้ ผู้ที่สอง มาระบายหาอีกิบบัดนี้
เออ
เชื่อใจ
บอกว่ามึงไม่ต้อง
มันกูไป
กัน
บอกไผเด้อว่าซั่น
มันสิเป็นจั่งใดแม่น
ใช่บ่
ผมพอพอบอกมื้อนี้แหละครับ แบบ
ให้ไหนแม่
ไม่ใส่
มัน
เขาไทย
เอาของ
คือจั่งใดล่ะ
เขาไทย
ก็ที่ว่าเชื่อใจกันนั่นล่ะในความรู้สึกว่าเออ
แม่นครับเชื่อ
เออ
เป็นเรื่องอะไรก็ปรึกษากันในความ
เชื่อใจกันแต่ว่าแบบ
แม่
รู้สึกเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือผมบ่เคยพ้อแนวนี้นะผมไปอยู่
เออ
ไปถอนได้ถอน
ไทยคลิปอันมวนอันนี้
จุดใหม่
อ่า
ยัง
หุ่นหุ่นทั้งพุ่นมันอันนั้นแล้วนั่น
พี่ยังสู
อะไรกูไปนะมัน
นั่น
บ่รู้ว่าผมสิพ้อแนวนี้นะ
มัน
อืมอืม
ครับ แต่ว่าผม
มันเห็น
แต่ว่ากูก็หามึงเด้อเนาะมิกเนาะว่าเอออยู่นี่แหละมึงอยู่นี่มึงสิดังมึงสินี่เพื่อนอยู่ไปกับหัวหน้านี่หัวหน้าแล้วเบิ่งอะนะเพราะว่าคลิปก็อยู่นี่มาก่อนแค่ปีเดียวเลยเนาะปีสองปีนี่แหละประมาณนั้น
แม่น อืม
อืม แต่ Happy Birthday เพื่อนมีความสุขหลายๆเออ
เออ เช่นกันเด้อครับทุกคน
ก็ เออเออ
ขอให้พี่น้อง FC ก็มีความสุขเด้อหลายๆเด้อครับผม
ทุกคนทุกคนทุกคนพี่น้อง ช่องน้องกิฟได้เนี่ย ช่องน้องกิฟได้เนี่ย
อ๋อ ช่องกิบกิบชื่อกิบช่องหยังก่อนนะ
เออช่องกิฟ อู้เพื่อน น้องกิฟเอลสปริงหัวหน้าตั้งให้ได้เนี่ย
อ๋อ น้องกิบเอลสปริง ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับพี่น้องกด Subscribe นะครับผม
อ่า เราก็จะไปกินเค้กก้อนเค้กแบบเลิศได้เนี่ยเอ้
กินเค้กครับ โอ้เป็นตาแซ่บแฮงโอ้
ย สามสามโอเคพอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง
เค้ก เดี๋ยว
อะยังไง
เค้กก็บ่สำคัญกับ
เออ
ใจหมู่หรอกครับ
เพื่อนพี่ต้อง
แม่น เออ
เออเดี๋ยว
ครับไปแล้วครับบ๊ายบาย
หอมเลยหอมเลยอ๋อ
มูมู
โอ้ย ไม่ใช่แล้วพี่ตั้ม
อ๋อ
อืม
ไอ้เหรอ
อันนี้ก็เป็นไอ้ฮักที่ปรึกษาได้นะครับ
เออไอ้ฮักไอ้หยอง
ครับแม่นครับนักดนตรีปรึกษาได้ทุก
แต่ว่าถ้า
เอ้า
ถ้าก็สิ
อย่างครับ
มื้อนี้ใส่ว่าส่งเข้าประกวด คือบ่เห็นเข้าประกวด
เอาเล่าเล่าเหตุการณ์ให้ฟังแหน่
ยังแต่งแต่งแต่งตัวบ่ทันครับเอ่ออุบิเหตุนิดหน่อยแต่งตัวแบบว่าก็เล่นดนตรีอยู่ก็แต่งตัว
เออ เออ
แม่นครับเป็น
บ่ทันนิดหน่อยครับ
อืม จ้า
เหตุผลของนักดนตรีก็ธรรมดานะครับผม
แม่นครับ
จ้าจะเข้าใจเข้าใจ
อืมตอนนี้จักโมงวะตอนนี้จักโมงใช่ไหม
ตอนนี้ประมาณเกือบ
จาก
ตีแปด
ตีสองแล้ว
ตีสองแล้วประมาณนั้นก็
บ่ว่าที่ตีสอง
อุ้ย กำลังนั่งกินจิบน้ำชากันอยู่นะคะ
แม่นครับจิบ
อาจจะประมาณลิ้นรั่วนิดหน่อยเนาะเพื่อน
แม่น
เออ
ก็นิดหน่อยนิดหน่อยครับ
โสดปะเนี่ยโสดปะดีบอกเพื่อนเนี่ย
โสดครับโสดเต็มร้อยเลยเด้อครับ
เว้อ
ผม
โอเคโอเค
โฆษณาเก่ง
โสดเต็มร้อยเด้อครับผม
เออ
เออ
เออเลิศเลิศเลิศ
ไปไปไปมื้อนี้ก็
โอเค
ไปที่จีบ
ขอบ
โอเค
กระจีบเลย
ไปขอบคุณเด้อครับ
โอเค
ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม
โอเค ช่องของน้องกิฟเอลสปริงนะคะ
ไอ้
แล้วก็
แม่นครับ
ช่องของ
มิกกีตาร์ Channel เด้อครับผม
อ่าแล้วก็ทีมงานทุกคนนะคะ ในวงนะคะพี่น้อง
แม่นครับในวงก็จะเป็น
ช่องไม้นี่นี่ช่องน้องไม้กะขอฝากกดติดตามไว้ด้วยจ้าพอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องอย่าลืมกด
แม่น
Happy birthday เอา
ย่างย่างจบแล้ว
อาอ๋อ
อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายดีเพื่อนนะ
ครับผมขอบคุณครับบ๊ายบาย โอ้.